ไหน ดูสิคะว่าแต่งหน้าเป็นยังไงบ้าง
จะยังไงล่ะจ๊ะ ฝีมือระดับพี่กุ้ยช่าย
ค่ะ เชื่อมือค่ะ
อุ้ยตาย สีลิปสติกนี้ดันมาหมดพอดีเลย เอริก้า เธอมีพอติดมือมาบ้างไหมจ๊ะเนี่ย
ถามทุกคนเลยค่ะ มันนี่ เรื่องลิปสติก เอริก้ามีทุกเฉดค่ะ ตามมาเลือกเลยค่ะ อยากเอาแบบไหนพี่กุ้ยช่ายเลือกเลยค่ะนี่
ขอบคุณเจ้า
ตอบดีจัดนักเจ้า และสามคนต่อไปนะคะ มาจากคณะไหนกันบ้าง เดี๋ยวให้คนแรกมาแนะนำตัวกันเลยค่ะ คนต่อไป นางสาวเขมิกา อรุณาจันแจ่ม จากคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ และนี่คือความสามารถพิเศษนะคะ ของดาวศิลปกรรม นางสาวจรินเทียนสว่างวาบค่ะ มาถึงคำถามกันแล้วนะคะ อาจารย์อยากจะถามหนูว่า ถ้าหนูได้เป็นดาวมหาลัย จะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไร ให้เกิดประโยชน์ต่อโลกใบนี้ได้บ้างคะ จริน ตอบสิ อยู่นิ่งทำไมล่ะ เดี๋ยวคนเขาก็หลอกอีกรอบหรอก ค่ะ
เจนจะใช้ในการลอยกระทงออนไลน์ค่ะ
อะไรยังไง แล้วมันลอยยังไงล่ะ หืม
ก็เจนคิดว่าถ้าเราใช้การลอยกระทงออนไลน์เนี่ยจะช่วยรักโลกและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ <laughs> ดีมากเลยค่ะลอยกระทงนะคะ มันก็ไม่ต้องแบบสร้างมลภาวะค่ะ ตามนั้นแล้วกันค่ะ เอาละค่ะ เราได้เดือนมหาลัยกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่า ใครจะเป็นดาวมหาลัยวันได้ยูของเราในปีนี้กันค่ะ ถ้ากรรมการพร้อมแล้วนะคะ ลงคะแนนเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวให้ส่งมาที่บนเวทีนี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ต้องบอกกันนิดนึงนะคะ นอกจากคะแนนจากคณะกรรมการแล้วเนี่ย ยังมีคะแนนผลโหวตจากนักศึกษาทั้งมหาลัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ตื่นเต้นจังเลย เอาล่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ อาจารย์เอริก้าก็จะขอประกาศแล้วค่ะ ว่าคนที่ได้เป็นดาวมหาลัยวันได้อยู่ปีนี้ก็คือ นางสาวปณิสราขนอมจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ออกมาข้างหน้าเลยค่ะลูก มาออกมาด้านหน้าเลยค่ะ นะคะ แหมภาคภูมิใจจริงๆเลย นะคะ เด็กมหาวิทยาลัยของเราทั้งหล่อและสวย วันนี้รุ่นพี่นะคะก็มา มอบตำแหน่งต่อค่ะ จากปีที่แล้วสู่ปีนี้ ยินดีด้วยนะคะลูก อ่าอ่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน สุดยอดมากๆเลยค่ะ
โอ๊ยอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวน้องเจน โชคดีจังเลย นี่พี่ว่ากำลังจะไปหาเราพอดีเลยนะ
เออพี่แชมป์มีอะไรเหรอคะ
อ๋อดิ คือ พี่อ่ะมีรูปถ่ายที่ทะเลเราเยอะมากเลยอ่ะก็เลยว่าจะส่งให้อ่ะ แต่เรายังไม่รับฟอร์พี่เลยอ่ะ
คือเจน
แอดหนูได้นะคะพี่ พอดีหนูเป็นเพื่อนสนิทกับเจนจ๋าค่ะ
ดาริน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าโอ้ยเจอตัวพอดีเลย พอดีว่าอาจารย์เนี่ยมีงานพิเศษจะให้หนูช่วยทำยังว่างอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวดารินก่อนนะจ๊ะ ไปตามอาจารย์มาเลย